สวัสดีครับวันนี้ผมและก็ทีมงานนะครับ มากันที่ ตลาดนะครับ ตลาดอะไรวะพันท้ายนรสิงห์ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ เป็นยังไง ครับและตอนนี้ครับเราอยู่ที่ตลาดพันท้ายนรสิงห์นะครับ เข้ามาเลยสบายนะครับวันเกิด birthday นะครับ วันนี้ ครับและตอนนี้เราก็ได้มุมนะครับ มานั่งกินอาหารกันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไปซื้ออาหารกันมากินนะครับ พี่ไหวกินแล้วครับวันนี้
อ่าได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างเอาแล้วแต่เลยครับ
มี มาที่นี่ต้องมากินอะไร
เน้นๆเลยนะครับที่ผมชอบคือ ก๋วยจั๊บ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 
ก๋วยจั๊บ
อร่อยมากอร่อย
จับจับก๋วยจั๊บจับจับจะกินก๋วยจั๊บไหม กินเสร็จเดี๋ยว
ส้มตำก็อร่อยส้มตำ
จะพานาจาไปดู
ไปดูอะไรเอ่ย
ไดโนเสาร์ไปดูเปล่า
ไดโนเสาร์ไปดูไหม
ไปดูไหม
ไปดูไหมครับ
ดูไดโนเสาร์ร้องไง
เดี๋ยวพาไปเลาะป่าอเมซอนเลย
โอ
เราจะมีป่าอเมซอนให้น้อง
้ยบรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่ เป็น
นู่นป่าอเมซอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
นะครับก็มีผู้คนครับมานั่งกินกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวไปดูศาลบรรท้ายก็อยู่ฝั่งนู้น
เจ๊ขึ้นไปไหว้เลยลูก
ส่งคนส่งเดี๋ยวบัตรมาติดมือ
ครับแล้วตอนนี้ก็ พี่สวัยนะครับก็มาไหว้นะครับครบรอบ
ชักจับสตังค์นะบัตรมาติดปี เราจับก็เอาบัตรมาติดมือ เอาแต่สาธุ
จะล่วงไหม
ไม่เป็นไรหรอกว่าตังค์ไม่มีไม่เป็นไร
ล่วง
ตังค์อยู่ในรถไม่ได้เอามาอนุโมทนาครับเชิญนะครับไม่ต้องถอดรองเท้า ถอดแล้วถอดเลยไม่เป็นไรไม่ต้องใส่
โอ้โหจานร่วงเต็มเลย
เดี๋ยวใส่ก่อนกลับ
คุณแม่ได้เบอร์อะไร
สาธุ
เบอร์ 24นะครับ
เอาไปรวยแน่ๆสองลุมหนึ่งต่อให้สองลุมหนึ่ง
ครับตอนนี้ก็มาที่ศาลนะครับ
ทูอินวัน
พันท้ายนรสิงห์นะครับ
ทูอินวันสองไปหนึ่ง
นี่ก็จะเป็น
มา
ในส่วนของเสานะครับ
ตอนนี้เหลือกี่เหรียญเหลือ 12เหรียญในพานเอาเหลือโหลหนึ่งพอดีมาแล้วมา100 บาทรับไปเหรียญหนึ่งนะไม่ต้องถอดก็ได้รองเท้าถอดเรือไว้ที่นั่ง
พันท้ายนรสิงห์ นี่จะเป็น ในส่วนของหลักประหารนะครับ
เอาสาธุ มาจากไหนอะลูก เอามาจากวงเวียนใหญ่ กรุงธนบุรี
เอ
ลุก
ยามจง
ดิ
ทำไมเขาไม่เปิดวะ เขาน่าจะเปิดนะเว้ย
นี่เขาล็อกกุญแจไหนไปดูดินี่เปิดได้ไหมล่ะ
อยากเข้า
เนี่ย เขาล็อกกุญแจ เออ มึงจะให้กูเหาะไปหรือไง
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเขาเปิดก่อนตอนเย็น
เจเจอยากเข้าไหมครับลูก เจหันมาคุยกับกล้องหน่อยลูก เจอยากเข้าไหม แล้วทำไมเข้าไม่ได้ ฮะ
เขาปิด
เขาปิด <laughs> โอ้โหลุงไหวพามาเนี่ยวันเกิดลุงไหวทั้งที โอ้ย
เขาปิด
โอ้โห
กูอยากเข้า
เดินเดินคอตกกลับบ้านนะครับตอนนี้ ได้
ได้เข้าไม่ได้